ประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ร่วมรับประทานอาหารเจกันอย่างคึกคัก ในขณะที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผาจัดเมนูอาหารเจให้เลือกรับประทาน แต่ปีนี้ไม่อนุญาตให้นำกลับบ้าน บรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจวันแรกในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยเฉพาะที่ศาลเจ้าหน้าผาเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ มีประชาชนเดินทางมากินเจที่ศาลเจ้ากันอย่างต่อเนื่อง มีการตกแต่งสถานที่ให้เป็นโรงทานเจ และมีอาหารหลากหลายเมนูทั้งคาวหวาน จากหลายร้านค้าร้านอาหารชื่อดังมาบริการให้ ซึ่งประชาชนสามารถรับประทานได้ฟรีตลอดทั้งวัน แต่ในปีนี้ทางโรงเจไม่อนุญาตให้ตักอาหารนำกลับไปรับประทานที่บ้าน ต้องมานั่งรับประทานภายในโรงเจเท่านั้น ส่วนบรรยากาศการขายอาหารเจตามร้านค้าที่เปิดจำหน่ายนั้นพบว่ามีประชาชนเดินทางมาหาเลือกซื้ออาหารเจกันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า โดยยังขายราคาเดิมเหมือนกับปีที่แล้ว ถึงแม้ราคาผักทุกชนิดจะมีการปรับเพิ่มราคา และก็คาดว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีประชาชนซื้อหาอาหารเจกันอย่างคึกคักค่ะ